เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Na NuenGz ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะฮะ ก็มาแล้วนะฮะ Starter Deck ของCyber Dragon ไม่ขึ้นตรงนี้ผมซื้อแล้วเนี่ย Cyber Dragon Cyber Style Extreme นั่นเอง ก็คือถ้าหากใครเป็นผู้เล่น Cyber Dragon หน้าใหม่ก็น่าจะหลังหักฮะถ้าเพิ่งไปเปิดหาของมาจนครบแล้ว แต่ก็ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็เล่นกันจนคุ้มแล้วแหละ เพราะว่ามันโดน limit ไปเยอะแล้วอะนะ ก็มีของเสริมมาให้เล่นนะฮะ Exceed นั่นเอง โอเค ไปดูตัวเนื้อ deck กันดีกว่า ก็คือเราจะเปลี่ยน skill เล่นใหม่ด้วยนะฮะ เพราะว่ามี skill ใหม่ให้มา นั่นก็คือ Cyber Style Evolution การที่ได้ skill นี้ก็คือต้องไปทำภารกิจนะฮะ ใช้ตัวไคเซอร์นี่แหละ มีการอัญเชิญ monster level 5 หรือ rank 5 10 ครั้งก็จะได้มาละ ก็คือความสามารถคือเมื่อตอนเริ่ม duel เนี่ย เขาจะให้ Cyber Emergency กับ Power Bond มาใน deck เรา 2 ใบ แล้วก็ใน 2 ครั้งต่อการ duel นะฮะ เขาจะสามารถเลือก Cyber Dragon ในสนามเราเนี่ย ให้กลายเป็นเลเวล 5 ได้ แล้วก็เงื่อนไขของการใช้ skill ก็คือเราจะต้องมีเผ่ามังกรหรือเผ่าจักรกลที่เป็นไซเบอร์เนี่ย monster 12 ใบหรือมากกว่าใน deck ถึงจะใช้งานได้นะ โอเค Cyber Emergency ก็ใบนี้ <coughs> เอาความสามารถหลักๆที่ใช้เลยแล้วกัน ก็คือเอา monster ธาตุแสงที่เป็นเผ่า machine เนี่ย เอาขึ้นมือก็คือเอา Cyber Dragon ที่อยู่ใน deck เรานี่แหละขึ้นมือ คือใบไหนก็ได้นะ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วใบที่ 2 คือ Power Bond มันคือเป็นใบฟิวชั่นของเผ่าจักรกลนั่นเอง คือความสามารถคือหลังจากเราฟิวชั่นด้วยการเป็นนี้แล้วอะ monster ที่อัญเชิญออกมาจะพลังโจมตีคูณ 2 ก็คือสมมติเราอัญเชิญ Cyber End Dragon ออกมาใช่ไหมพลังโจมตีตั้งเดิมก็ 4,000 แต่ถ้าอัญเชิญมาด้วย Power Bond จะเป็น 8,000 แต่ว่าตอน End Phase อะ ถ้าเราโจมตีเขาไม่ตายใช่ไหม เอฟเฟกของ Power Bond อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะทำความเสียหายให้ life point เราเท่ากับจำนวนพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ที่อัญเชิญด้วยความสามารถนี้ ก็คือเราจะโดน Cyber End Dragon ตีเราเอง 4,000นั่นเองคือใช้แล้วตายเองคือก่อนใช้ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆด้วยนะฮะ โอเค มาเริ่มที่ใบแรกเลยฮะ พระเอกของ deck เรา Cyber Dragon Alternate Art ด้วยนะ อันนี้ด่าได้จากใน Cyber Style Extreme ความสามารถคือถ้าคู่แข่งมี monster แล้วเราไม่มีเราสามารถอัญเชิญการเป็นที่แบบพิเศษได้ แล้วก็ใบต่อมา Cyber Dragon Veer เขาจะถือว่าเป็น Cyber Dragon เมื่ออยู่ในสนามแล้วก็ในหลุมนะ เขาจะสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้เมื่อมีการอัญเชิญ Cyber Dragon ลงมา แล้วเขาจะอัญเชิญมาในสภาพวางนอนตั้งป้องกันนั่นเอง แล้วก็จะทำให้ monster ที่ชื่อ Cyber Dragon ทุกใบเนี่ยมีพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันบวก 500 หาได้จากในตั๋ว rank SR นะ แล้วก็ไปต่อมา Cyber Dragon Dry การเป็นนี้คือเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติ เขาจะเปลี่ยนเผ่าไม่ได้เปลี่ยนเผ่า เปลี่ยน Cyber Dragon ที่เราควบคุมอยู่ทั้งหมดในสนามเราให้กลายเป็นเลเวล5เพื่อที่จะทำการ Exceed เนี่ย rank 5เอง แต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะทำการอัญเชิญ monster แบบอื่นแบบพิเศษแบบอื่นไม่ได้เลยนะ นอกจาก monster เผ่า Machine หรือจักรกลนั่นเอง แล้วก็เมื่อการที่ถูกรีมูฟออกจากหลุม เราสามารถเลือก Cyber Dragon ที่อยู่ในสนามเรา1ใบ ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้แล้วก็การเอฟเฟกได้1จนจบ turn นั่นเองโอเคความสามารถของเขานะ ไปต่อมา ลืมอีกละ เขาหาได้จากการอัพเลเวลไคเซอร์โอเคไปต่อมา Cyber Dragon Call การเป็นนี้เมื่อทำการอัญเชิญแบบปกติ จะสามารถเอาเวทหรือกับดักที่มีคำว่าไซเบอร์ใน deck เราขึ้นมือได้ แล้วจากนั้นเมื่อเขาอยู่ในหลุม ถ้าในสนามเราไม่มี monster แล้วคู่แข่งมี monster ควบคุมอยู่ สามารถรีมูฟเขาออกจากหลุมได้ เพื่อที่จะทำการอัญเชิญ monster Cyber Dragon ที่อยู่ใน deck เรามาอยู่ในสนามได้นั่นเองโอเคความสามารถประมาณนี้ แล้วก็ Cyber Dragon Nuster การนี้จะถือว่าเป็น Cyber Dragon เหมือนกัน ก็คือก็ทุกใบใน deck ก็ถือว่า Cyber Dragon นะ <laughs> โอเค แล้วก็สามารถก็คือ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ เพื่อที่จะทำการอัญเชิญพิเศษเขา จากนั้นสามารถ target เผ่า Machine ที่อยู่ในหลุมเราที่เป็น monster พลังโจมตีหรือพลังป้องกัน 2,100 ในหลุมเราทำการอัญเชิญพิเศษได้ แล้วก็จะไม่สามารถทำการอัญเชิญพิเศษแบบอื่นได้เลยนอกจากเผ่า Machine นะฮะใน turn นี้ ความสามารถของเจ้าตัวนัสเตอร์ใช้ได้ turn ละครั้งนะ แล้วก็สามัญMystic Typhoon หาได้จาก Atomic The Theory ผมลืมบอกอีกแล้ว คือตัว Cyber Dragon Core เนี่ยหาได้จากใน Future Horizon กับStructure Deck Cyber Style Extreme เลย แล้วก็ตัว Nuster ก็อยู่ใน Structure Deck เลยฮะ อยู่ด้วยกันของใหม่ โอเค ไม่ต้องมา Overload Fusion ก็คือทำการ remove monster ที่อยู่ในสนามแล้วก็อยู่ในหลุมนะ เพื่อทำการอัญเชิญ monster เผ่า Machine ธาตุมืด ที่เป็น monster fusion ได้ ก็คือเอาไว้อัญเชิญเจ้าตัว Rampage นั่นเอง การที่หาได้จากใน Future Horizon นะฮะ โอเค ผมลืมบอกความสามารถของ Mystic Typhoon ก็ทำลายแผงหลัง <laughs> ก็น่าจะรู้ทุกคนนะ <laughs> โอเคใบต่อมา Cyber Load Fusion การ์ดใบนี้สามารถใช้แบบความเร็วสูงเลยด้วยนะ สามารถเอา monster ที่อยู่ ในสนามแล้วก็อยู่ใน Remove Zone กลับเข้า deck และ Extra Deck เพื่อให้ทำการอัญเชิญ monster ที่เป็นวัตถุดิบของ Cyber Dragon ว่าง่ายๆ เราคือจะอัญเชิญพวกนี้ได้ด้วยการเอา monster ที่อยู่ในรีมูฟโซนแล้วก็ในสนามกลับเข้า deck นั่นเอง ประมาณนั้นฮะ ใช้ในความเร็วสูงได้ด้วยนะ การพิจารหาได้จากในFuture Horizon แล้วก็ Cyber Dragon Extreme นั่นเอง Machine Duplication Target เผ่า Machine Monster ที่เราควบคุมอยู่นะฮะที่มีพลังโจมตี 500 หรือน้อยกว่า จากนั้นทำการอัญเชิญ monster 2 ตัวที่มีชื่อเหมือนกันกับ monster ที่ทำการเลือกนั้น ใบนี้ก็คือเอามาใช้กับเจ้า 2 ใบนี้เองคอกับ Luster ฮะ คือพลังโจมตีเขาไม่ถึง 500 ใช่ไหมแล้วทีนี้ตัวเขาจะถือว่าเป็น Cyber Dragon ด้วย ถ้าเราใช้การเป็นเนี่ย target ตัวเขาใช่ไหมเราจะสามารถเรียกเจ้าตัวเนี้ยออกมาได้ ทำการ exit ต่อได้เลย ประมาณนี้ฮะ ส่วนการนี้หาได้จากการ up level Bandit Kit นะฮะ แล้วก็ใบสุดเด็ดนะฮะ ใบขี้โกงของ Cyber Dragon แล้วล่ะ Cybernetic Overflow ทำการ remove monster Cyber Dragon อยู่ในสนามหรืออยู่ในมืออยู่ในหลุม ทำการ remove ต่างเลเวลก็เท่าไหร่ก็จะได้ยิง monster เอ้ยไม่ได้ยิง monster ยิงการ์ดของคู่แข่งตามจำนวนนั้น ก็คือยิงแบบไม่ target นะ ถ้าสมมติเราในสนามเรามี 5 มี 4 มี 2 มี 1 เนี่ย คือถ้ามีอย่างเนี้ยครบ 4 ใช่ไหมเราก็รีมูฟออก 4 ใบยิงได้ 4 ใบเลยนะ ก็คือยิงได้ทั้งแผงหลังแล้วก็ monster เลย ประมาณนี้ฮะ หลักการนี้หาได้จากในFuture Horizon โอเค Cyber Twin Dragon monster นี้ทำการโจมตีได้ 2 ครั้ง แค่นี้ฮะความสามารถเขาแค่นี้เลย <laughs> ได้จากใน Cybernetic Rebellion แล้วก็ Rampage เมื่ออัญเชิญเข้ามาได้จะทำการ ทำลาย เวทและกับดักก็คือยิงแผงหลังตามจำนวนวัตถุดิบที่ใช้ในการอัญเชิญเขานั่นเอง คือเขาใช้ตั้งต้น 2 ใช่ไหมเขายิงแผงหลังอยู่แล้ว 2 ใบ แต่ถ้าหากอยากยิง 3 ก็คือเราต้องเก็บ 3 ใบ หรือยิงตัวเองอะไรก็เก็บเท่าตามจำนวนที่เราอยากยิงแผงหลังนะฮะประมาณนี้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือเขาสามารถเอา monster ธาตุแสง 2 ใบที่อยู่ใน deck เราลงสุสานเพื่อที่จะทำให้เขาโจมตีเพิ่มได้ตามจำนวนการที่เอาลง เขาโจมตีได้ 1 ครั้งเนี่ยปกติแล้ว ถ้าเอาลงเพิ่มเอา monster 2 ใบลงสุสานก็จะโจมตีได้หมด 3 ครั้งฮะ โอเค แล้วก็ Ultimate Battle Machine ใบนี้ใช้รอย monster ในการอัญเชิญ 5 ใบ ถามว่าจะอัญเชิญเขาได้ยังไง เดี๋ยวบอกกันด้วยกัน เดี๋ยวบอกอีกวิธีอัญเชิญแล้วกัน เดี๋ยวขอบอกความสามารถเขาก่อนนะฮะ ความสามารถเขาก็คือ เดี๋ยวก่อนจะบอกความสามารถตัว Rampage อยู่ใน Future Horizon แล้วก็อยู่ใน Structure Deck ใหม่นะฮะของดีนะ อยู่ใน Structure Deck ด้วย ความสามารถของการ์ดใบนี้นะ เขาสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งฮะ แต่ว่าจะไม่สามารถโจมตีเข้าโดยตรงได้ ก็คือโจมตีได้ผ่าน monster นั่นเอง และจากนั้นเมื่อเขาทำการโจมตีคู่แข่ง monster เนี่ย จะทำการ negate effect ของ monster นั้น ถึงแม้จะลงสุสานไปแล้ว ถ้า monster นี้ทำการทำลาย monster จากการโจมตีได้ จะทำความเสียหายให้ life point คู่แข่ง 1,000 เก่งเลยนะ ค่อนข้างเก่งเลย โอเค มาเริ่มกันที่ ของเสริมของเรานั่นเอง Xyz สุจีตนะฮะ ก็คือ ตัว Cyber Dragon Nova ใช้เผ่า Machine Level 5 2 ตัวในการ Xyz เขาฮะ ความสามารถก็คือเขาสามารถที่จะการถอดmaterial เขาเนี่ย ถอด วัตถุดิบเขานะ เพื่อที่จะทำการอัญเชิญ monster Cyber Dragon ที่อยู่ในหลุมเราได้ 1 ใบ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง เราสามารถ remove Cyber Dragon ที่อยู่ในสนามหรือว่าอยู่ในมือเราได้ เพื่อที่ทำให้พลังโจมตีเขาเพิ่มอีก 2,000 อีก 2,001 ก็คือง่ายๆเขาจะโจมตี 4,100 4,200 โจมตีใหญ่นะ ตัวใหญ่มากตัวนี้ จากนั้นถ้าตัวเขาเนี่ยถูกส่งลงสุสานด้วยความสามารถของการคู่แข่ง เขาจะทำการอัญเชิญเผ่า Machine Fusion Monster จาก Extra Deck ได้ นั่นก็คือถ้าหากตัวเนี้ยเขาโดนยิงใช่ไหม ไม่ใช่โดนยิงอ่ะ คือทำยังไงได้ให้เขาลงหลุมนะ แล้วเราเนี่ยจะสามารถอัญเชิญ Ultimate Battle Machine ได้นั่นเอง ก็คือเอามาเรียกโดยการผ่านตัว Nova ฮะ ประมาณนี้ฮะ ตัว Nova ก็หาได้จากใน Structure Deck เลยฮะ แล้วตัว Ultimate Machine นี่ก็หาได้จากWarrior Unit Unite Unite แหละ <laughs> โอเค แล้วก็ Volcasaurus อ่านแบบคนฝรั่งพูดไทยไม่ชาติ <laughs> โอเค นี่ใช้เลเวล5 2 ตัวในการ Xyz นะฮะ ความสามารถเขาคือถอด Material เขาเพื่อทำการเลือกการ์ดใช่ไหมtarget ทำการ target การ์ดคู่แข่ง 1 ตัวคู่แข่งที่ทำการหงายหน้าอยู่นะ monster จากนั้นทำลาย monster ตัวนั้น แล้วจะทำความเสียหายให้คู่แข่งเนี่ยครึ่งหนึ่งของพลังโจมตี จากนั้นหลังจากใช้ความสามารถนี้ไปแล้ว การ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นั้นเอง ก็คือใช้และยิงเขาแล้วตีไม่ได้นะฮะ หาได้จากบล็อก Lake of Volcano ฮะ ถามว่าการมาใหม่ของ Structure Deck เนี่ย เล่นง่ายขึ้นไหมผมว่าเล่นค่อนข้าง มีหลายวิธีขึ้นดีกว่าเล่นได้หลายวิธีขึ้น แต่ ผมขอแนะนำนะ เวลาทำการ ใช้ skill เขาในการเอาการ์ด2ใบลงหลุมอ่ะ ผมแนะนำให้เอาตัว Cyber Dragon 1ใบกับตัว Call 1ใบลงหลุมนะ เพราะว่าถ้าเอา Call เอาตัว Cyber ใช่ไหมจะได้ combo กับ Naster เวลาลงมาจะทำการเชิญเขาได้ แล้วก็ถ้าเป็น Call เนี่ยเวลา field เราโล่งเราสามารถรีมูฟเขาเพื่ออัญเชิญ Cyber Dragon ได้อะไรประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู replay กันดีกว่าฮะ ก็เล่นค่อนข้างสนุกนะสนุกขึ้นเพราะว่า อย่างที่คาดการไว้ว่าตัวโคนามิเขา อยากให้เราเล่นตัว Exceed นะไม่รู้ว่า Infinity นี้จะเข้า mini box หน้าหรือเปล่า อันนี้น่าจะไม่ผิดน่าจะเจอกับ เด็ก DDD หรือเปล่า เจอ DDD นะ เราก็ทำการ search แล้วก็วางไปตามสไตล์เขา ไม่นี่แท็บแน่นอนนะ ผมก็ทำการอัญเชิญดรายไปก่อนเลย แล้วก็ลงเวียไปนะเพื่อความสามารถพิเศษของเขา แล้วเพิ่มพลังตัวละ500แล้วผมก็ทำการ Exceed เลย อันนี้ผม Exceed ด้วยความสามารถเขานะลงมาเปลี่ยนให้เป็นเลเวล5ก็เลยทำการ Exceed ได้Exceed เป็นโนวาจากนั้นเขาทำการเปิดคาม่าคัทฮะกับดักสุดน่ารำคาญของเกมนี้ ฮะ
슬슬 잘 풀려가는군. 엎어둔 카드 오픈.
ฮะแต่อย่าเพิ่งแตกตื่นไปฮะคือวิธีการเล่นของCyber Dragon เนี่ยถึงจะมีโนวามาใหม่แล้วแต่ก็อย่าเพิ่งเห่อกันมากนะฮะอย่าลืมว่า Overload Fusion เนี่ยของเก่าที่เป็น UR ของม็อกเก่าเนี่ยก็สามารถทำการเรียก Fusion Monster อย่าง Rampage ออกมาได้ ฮะ แล้วก็เลือกการ์ด2ใบลงหลุมนะ เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกนะว่าทุกครั้งเวลาเลือกเนี่ยให้เลือก2ใบนี้ ฮะแล้วก็ตีปิดฉากไปเลย คือเหมือนว่าตอนนี้เราสามารถเล่นอะไรได้ลื่นไหลขึ้นนะว่า เราจะเล่น Exceed แล้วโดนขัดแล้วก็ไปฟิวชั่นต่ออะไรประมาณนี้ หรือเล่นฟิวชั่นแล้วโดนขัดเปลี่ยนเป็น Exceed คือเหมือน deck มันลื่นไหลขึ้นนะถ้าไม่โดนไม่ติดว่าโดนแบน limit เนี้ยโอ้โหว่าเล่นสนุกอะ deck เนี้ย ถึงจะเห็น banlist ใหม่ของฮาปี้แล้วก็น่าปวดใจพอควรนะฮะ <laughs> เล่นได้อยู่ดี <laughs> โอเค อันนี้น่าจะเจอ deck โอพาร์นะฮะคอมโมนารี่ อันนี้มือเรานี่ถือว่า ทรงๆฮะไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่ ฮะเขาเชิญเป็นเจ้าไอ้ลูกบอลนะลูกบอล
Turn end.
โอเคเข้า turn มาเราก็เอาไซโคลนจิ้มไปก่อนเลยไทฟูนปึ้ง เนี่ยดีนะจิ้มไปก่อนเนี่ยฮะ ไม่ <laughs> เป็นหลุม <laughs> หลุม2ผมก็เชิญไปนะเชิญแบบพิเศษแล้วก็เชิญธรรมดา ทำการ search ของ ผม search Overflow ขึ้นมือ จากนั้นใช้ skill นะ เปลี่ยนเจ้าตัว core ให้เป็นเลเวล5ทำการ Exceed เลย แต่เนื่องจากด้วยสถานการณ์นี้นะผมทำการ Exceed เป็นเจ้าตัวไดโนเสาร์นะเพราะว่า เจ้าตัวเนี้ยเขาสามารถเปลี่ยนพลังโจมตีเราเป็นศูนย์ได้ไงถ้าเราทะเลอะทะลาวิ่งเข้าไปเราเจ็บตัวแน่นอนผมเลยเลือกที่จะยิงเขาทิ้งเลย แล้วก็จบ turn ไปแล้วก็หมอบ Overflow ไว้
Draw! 묘지의 네브라 디스크의 효과
เขาก็ลำเข้าไปนะ
네브라 디스크
ผมก็ Overflow เลย ยิงทิ้งไป
Turn end.
เข้า turn จั่วนะ แล้วก็เชิญ ผมตัดสินใจที่ ถอดเม็ดแล้วก็ยิงเขาทิ้งอีกตัวหนึ่ง
제법이네요.
เพื่อที่จะใช้การ์ด Overload นะในการฟิวชั่นต่อ รีมูฟออก ในสนามแล้วก็ในหลุมรีมูฟออกแล้วทำการฟิวชั่น เพื่อทำการทิ้งแผงหลังเขานะ ถ้าเปิดมามูลปุ๊บ
Reverse 카드를 사용하겠어.
เขาจับผมแผดนะแล้วผมก็สวนไปเลยนี่ Cyber Load นะเอาการ์ดที่รีมูฟอยู่กับเข้ากอง deck เราแล้วก็ทำการฟิวชั่น นะเป็น Rampage ต่อ นะแล้วก็เอาการ์ด2ใบลงหลุมนะเพื่อทำการโจมตีเพิ่มอีก2ครั้ง
이건 말도 안 돼.
นะเขาก็ยอมเลย deck มันลื่นไหลฮะมันไปได้เรื่อยๆนะฮะ เรียกได้ว่าเหมือนเล่นง่ายขึ้นทำให้ เล่นง่ายขึ้นไม่ค่อยติดขัดเหมือนแต่ก่อนที่โดนรี banlist ไป อันนี้เจอกันเองฮะ ศึก mirror match อันนี้ผมได้เริ่มก่อนนะ ส่วนการที่แถมมาใน deck เนี่ยไม่ต้องไปโฟกัสเขามากนะฮะถ้าเขาขึ้นมือก็คือใช้แต่ไม่ได้ถ้าไม่ได้ขึ้นมือก็ไม่เป็นไร ผมลงนัชไปล่อนะแล้วก็หมอบ ไซโคลนกับ Overflow ไว้ นัสเตอร์ ของเขาเป็นสายรีมิกเป็น mix นะเป็นสาย mix ผสมมีจอมันบึงโคลนด้วย เขาเรียก Rampage ออกมา อ๋อยิงแผงหลังนะผมเปิด Overflow สวนไปเลย รีมูฟนัสเตอร์ออกแล้วก็ทำการยิงทิ้ง แล้วเขายิงผมพอดีนะผมก็เลย search เจ้าตัว Cyber Emergency ขึ้นมือ แล้วเขาก็ลงดรายมานะแล้วก็หมอบแผงหลังไว้ จังหวะเขาตีมาผมก็ยิงแผงหลังขู่ไปเลยนะฮะว่า turn หน้าไม่มีของกันแน่นอน ก็คือเป็น Overflow เหมือนกันนั่นเอง โอเคจังหวะนี้ปล่อยเข้า life point เลยนะ โอเคจั่วมาได้เวลนะแล้วก็ใช้ Cyber Emergency ฮะ search ตัว Cyber Dragon ขึ้นมือ แล้วก็ลงไปเลย แล้วด้วยความสามารถของเขาน่าลงไปฟรี จากนี้ผมก็ใช้การ์ดฟิวชั่นนะ ไม่ได้เลือกที่จะทำการ Exceed นี่ก็ยอมละ อะไรประมาณนี้ฮะเรียกได้ว่าก็ ผมว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะ เอาผมจะไปเคซี่ครับละ อะไรครับเนี่ยวันนี้เป็นอะไรมึนๆเนี่ยโห <laughs> เห่อไงเห่อผมชอบเด็คนี้อะเรื่องอ่ะ เดี๋ยวเล่นสดตาหนึ่งนะ ลืมบอก rate win rate เลยคือว่า win rate ถือว่าดีมากนะดีมาก แต่ผมพูดอย่างนี้ทีไรอ่ะเดี๋ยวผมก็แพ้ออกคลิปอีกอ่ะ <laughs> มีเริ่มแมตช์อีกแล้วครับผม ขอให้มือเราไม่แย่ก็เพียงพอแล้วล่ะ โอ้ชนะ5ตาติดเลยเหรอ เด็กหนาจังอ่ะ
어둠의 존중 듀오. 내 놓치지 않겠다. 몬스터 효과 발동.
โอ้ไม่ใช่เว้ย
놓치지 않겠다.
Magnet Warrior
몬스터 효과 발동. 카드를 덮어두겠다.
ให้ คิดไว้เลยว่าแผงหลังเนี่ยเขาเป็นการชุบอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ตัวเนี้ยตัว Magnet เนี่ยเขาจะใส่การชุบเป็นแผงหลังซะมากกว่า ถ้ามีหลุม2นี่ถือว่าแจ็คพอต
사이버 드래곤 코 효과 발동.
นะเชิญเวลไปเลย
몬스터 효과 발동.
ดูสิจะเจอหลุมเปล่า
바로 이거야. 몬스터를 특수 소환.
ฮะ ในจังหวะนี้จะใช้อะไรดีวะ โหเลือกยากกันแล้วเนี่ย จะ Exceed หรือว่า จะเรียกเพิ่ม ผมว่าจังหวะนี้ฟิวชั่นก่อนดีกว่า
석궁 마법 발동. 헛수고 야
อ่าฮะเขาแซกหนีนะ
헛 수고. 몬스터 효과 발동.
ขาดอัลฟาในหลุม
바로 이거야. 몬스터를 특수 소환.
เรื่องนี้แหละเพื่อที่มายิงแผงหลังเขาด้วย
몬스터를 융합 소환. 나와라 키메라테크 램페이지 드래곤. 키메라테크 램페이지 드래곤 효과 발동.
ยิงได้2ใบนะ ดูซิว่าอะไรมั่ง
산산조각 내라. 몬스터 효과 발동. 산산조각 내라.
อ่าฮะ
엎어둔 카드 오픈.
เก็บการ์ดนะ
함정 발동.
อือฮึ จังหวะนี้เอาไงต่อดีเรา
키메라테크 램페이지 드 래곤
ถมหลุมก่อน
효과 발동!
ผมส่งไม้นี้ไป หมอบโอเวอร์โฟล
카드 를 덮어두겠다.
เขาจะเรียกตัวใหญ่ได้ใน turn หน้าหรือเปล่า เก็บไว้ก่อน
배틀이다.
โอเคตีเลย
키메라테크 램페이지 드래곤으로 공격! 키메라테크 램페이지 드래곤으로 키메라테크 램페이지
โอเค
차례를 <laughs> 내 차례다. 드로우! 덤벼라! 몬스터를 몬스터 효과 발 동!
อือฮึ คือบนมือเนี่ยเขามีไอตัว เอ็นอ้วนอีกตัวหนึ่ง มีเอลมีครบนะง่ายๆ
카 드를 엎어놓겠다.
สีไงเขาจบ turn นั้นเนี่ยเราก็เปิด Overflow ส่วนใส่หน้าเขาเลย
헛 수고야, 헛수고야, 헛수고!
แต่วันนี้เรารีมูฟได้ 2ใบนะ
엎어 둔 카드 오픈!
ก็คือเวล5กับเวล2 เองเราก็ยิง trap เขา1ใบแล้วก็ยิงตัว
함 정 발 동!
monster เขา1ตัว
차례를 마치게 내 승리의 희생량이 나의
ฮะอะไรประมาณนี้ฮะ ว่าแต่อันนี้มันสไตล์การเล่นแบบเดิมเลยว่ะไม่ได้โชว์การเล่นแบบ Exceed เลย <laughs> ก็การเล่น Exceed ก็ จังหวะตะกี้ก็ต้องเลือกนะฮะว่าจะเป็นฟิวชั่นหรือ Exceed นะฮะ แต่จังหวะมันเอื้อให้เราเล่นฟิวชั่นมากกว่านะเพราะว่าต้องยิงแผงหลังแต่ตัว Exceed เนี่ย ถ้าเราได้เริ่มก่อนถ้าเป็น Exceed ได้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราโดนเราทำอะไรแผลงๆใช่ไหมเราก็เรียกเป็นตัวใหญ่ต่อได้ฮะอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยฮะ win rate ก็นี่เลย10ตาก็แพ้แค่3เองนะเนี่ยที่เล่นมา ก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าใครชอบก็ลองจัดตามได้นะ เรียกได้ว่างบประมาณ deck นี้ก็คือประมาณว่า2 Structure Deck แล้วก็2บล็อกใหญ่ แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกของแถมก็บล็อกนี้ เอ้ยโอ้โหมีนี่บล็อกบล็อกนี้เยอะเยอะอยู่ของเยอะอยู่นะเยอะอยู่ ก็ใครที่เป็นไซเบอร์เล่นผู้เล่น Cyber Dragon นะฮะแล้วสนใจที่ยังไม่ละทิ้งจิตวิญญาณของ มังกรเหล็กเราก็ จะสามารถจัดตามได้ครับผมก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะก็ใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ